โอ้ เด็กอ้วน สบายจัด ขึ้นมาเล่นโต๊ะเครื่องแป้ง พ่อต้องเอานมมาให้กินเลย โอ้ เป๋าตุงสุดหล่อ เป๋าตุงเด็กอ้วน หิวแล้วสิ ขึ้นมาเล่นที่สูงเลยมาทุกวันเลยขึ้นทุกวันเลยเรา ฮะ กินให้อิ่มลูก หิวจัดแล้วสิลูกหมา ฮะลูกหมาลูกหมา เอากินเข้าไปลูกกินกิน กินให้อิ่ม กินเยอะๆมีตังไปไหนล่ะมาตังอิ่มยังกินนมอิ่มยัง หืมเรียกมีตังมากินนมสิมีตังอ่ะ มีตังเด็กแสบอยู่ไหนวะ มีตังเด็กแสบอยู่ไหนวะ มันไม่กินนมหรือว่า ฮะ หืมมันไม่กินนมหรือว่า ยังไงมันมาแล้วอยู่ขาพ่อนี่มีตังเนี่ย มาลูกมา มันกินนมกระเป๋าตุงแล้ว อ้าวขึ้นไปดีๆ จับดีๆ อ่ะกินนมกับน้องไป หืม ไม่กินหรอ หืม หืม